สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอั้มนะคะที่บริษัทเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะวันนี้อั้มอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสองนะตั้งอยู่ริมถนนใหญ่นะบนถนนเสรีไทยฝั่งมุ่งหน้าเข้าสี่แยกมีนบุรีนะคะสำหรับวันนี้นะคะพามาพบกับคันนี้เลยนะเป็น Isuzu Mu-X รุ่น หนึ่งจุดเก้า DVD นะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะโฉมนี้นะคะจะเป็นโฉมที่ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของ Isuzu ด้วยนะคะคันนี้นะลูกค้าจะได้รถสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะสีเดิมโรงงานทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะราคาขายอยู่เพียงแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะบอกเลยว่าไมล์นะวิ่งมาใช้ใช้มาแค่เพียง หนึ่งแสนสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้อีกเช่นเคยนะสำหรับลูกค้านะที่มีรายได้เป็นสองเท่าของค่างวดสามารถซื้อคนเดียวได้เลยนะคะเดี๋ยวพาไปชมกันนะคะว่าคันนี้นะมีอะไรมาให้เราบ้างนะคะในส่วนของตัวกระจังหน้านะทำเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสีเดียวกับตัวรถเลยนะพร้อมด้วยโลโก้ของ Isuzu ที่เป็นโครเมียมแบบนี้นะสำหรับนะคะในส่วนของโคมนะคะตัวนี้นะคะมีปรับนะเอาตัวของ Daytime Running Light นะคะที่เป็น แอล อี ดี เนี่ยมาใส่ไว้ในโคมเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะคะไฟคู่หน้านะคะจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะทำให้ดูดุดันขึ้นนะสำหรับโฉมนี้ มาต่อกันในส่วนของด้านข้างนะคะตัวล้อแม็กนะคะเป็นแม็กอลลอยนะคะจากโรงงานนะมาพร้อมกับยางนะคะ Bridgestone นะปี สองพันยี่สิบ กันเลยทีเดียวนะคะตัวยางนะคะเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะซีรีส์ยางคือ สองสี่ห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคันนี้บอกเลยว่ายางใหม่มากๆนะลายเหลือๆใช้อีกยาวกันเลยทีเดียวนะสำหรับในส่วนของภายในซุ้มล้อนะคะก็อย่างที่เห็นนะสภาพเดิมๆนะโครงสร้างไม่มีชนแน่นอนนะสวยๆแบบนี้นะคะในส่วนของกระจกมองข้างกันนะคะกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคันนี้แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยแล้วนะปรับไฟฟ้านะคะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าสำหรับนะในส่วนของมือจับนะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคันนี้มาดูกันต่อในส่วนของด้านหลังนะอ้อลืมบอกไปนิดนึงนะคันนี้นะคะลูกค้าได้เป็นดิสเบรกนะคะทั้งสี่ล้อกันเลยทีเดียวนะอ่ามาต่อกันส่วนของด้านหลังนะคะนิดนึงนะในส่วนของบานประตูหลังนะตกแต่งด้วยแถบโครเมียมนะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี นะคะที่ด้านบนสำหรับในส่วนของไฟเบรกนะ ตัวนี้ก็ยังเป็นไฟหลอดฮาโลเจนอยู่นะคะแล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะอันนี้ออกแบบใหม่นะคะให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะในโฉมนะคะของปี สองพันสิบเจ็ด นะคะจะเป็น รุ่นฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของ Isuzu กันด้วยนะ สำหรับในส่วนของชายด้านล่างนะคะตัวนี้จะออกแบบมาให้เป็นสีดำนะเป็นโทนสีดำเพื่อตัดกับตัวรถนะคะทำให้ดูมีออกแนวสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะในส่วนของด้านล่างนะคะมีไฟทับทิมแล้วก็ไฟถอยมานะไฟถอยจะอยู่ที่ด้านล่างนี้นะคะจะไม่ได้อยู่ในโคมเดียวกันกับไฟเบรกนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้านะคะจะได้เป็นกรอนไฟฟ้านะคะแล้วก็มีกล้องส่องภาพขณะถอยนะคะติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ภายใต้คิ้วโครเมียมแบบนี้สำหรับภายในนะคะเป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะแล้วก็มีกล่องเก็บของนะคะมาให้นะคะที่ด้านท้ายด้วยนะคะตัวนี้นะคะถุงข้อมือแม่แรงต่างๆนะคะเรามีให้ครบนะคะอยู่ในช่องเก็บของตรงนี้นะแล้วก็ยังมีคู่มือนะคู่มือคู่มือเนี่ยอยู่ครบเลยนะคะตัวนี้ book service ต่างๆนะมีให้เช็คได้เลยนะคะ สำหรับในส่วนของเบาะ แถวที่สามนะคะสามารถปรับพับราบแบบนี้ได้เลยนะเวลาวางสัมภาระเนี่ยค่อนข้างจะได้เยอะมากนะสำหรับ Isuzu Mu-X นะตัวเบาะนะสามารถดึงเชือกนะเพื่อเปิดพับขึ้นมาได้เลยนะก็สะดวกสบายนะสามารถปรับพับแยก ห้าสิบ ห้าสิบ นะ แบ่งวางสัมภาระนะคะแล้วก็ผู้โดยสารได้ เดี๋ยวพาไปชมกันต่อนะคะในส่วนของห้องโดยสารภายในกันค่ะสำหรับนะคะในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะคะจะเป็นตัวพลาสติกขึ้นรูปนะตกแต่งด้วยลายไม้นะแล้วก็มือจับเนี่ยเป็นสีดำนะเหมือนกับตัวแผงประตูด้านข้างเลยนะคะในส่วนของเบาะนะคะภายในนะตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้า นะเบาะผ้าตัวนี้ สวยนะคะนั่งสบายนะคะไม่อมความร้อนนะคะสามารถพับนะคะปรับขึ้นลงเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะหรือเราจะปรับพับนะเพื่อให้อยู่ในระนาบเดียวกันนะคะสำหรับวางของ ในลักษณะยาวๆได้นะตัวนี้นะคะขึ้นลงสะดวกสบายนะคะเพราะว่าตัวเบาะแถวที่สองเนี่ยสามารถพับเก็บมาด้านหน้าได้เลยนะคะช่องทางขึ้นด้านหลังนะค่อนข้างจะกว้างขวางนะสำหรับในส่วนของแถวที่สามนะคะเป็นเบาะนั่งสองที่นั่งนะตรงกลางนะจะมีในส่วนของที่เก็บของที่วางของนะด้านข้างทั้งสองข้างนะมีที่วางแก้วน้ำ ให้นะอำนวยความสะดวกมากๆนะสำหรับ Isuzu Mu-X นะคันนี้นะลูกค้านะจะมีแอร์ช่องแอร์นะคะทุกที่นั่งเลยนะแล้วก็มีช่องปรับอุณหภูมินะคะสำหรับปรับอุณหภูมินะคะอยู่ตรงกลางให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เดี๋ยวเราไปพาสตาร์ทรถชมกันนะคะว่าคันนี้นะได้อะไรมาบ้างออปชันอะไรให้บ้างนะคะมาตรวัดนะคะตัวนี้จะเป็นมาตรวัดแบบเรืองแสงนะคะเลขไมล์นะคะวิ่งมาแค่
สำหรับ
หนึ่งแสนสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะในส่วนของพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง นะตัวนี้พวงมาลัยนะไม่มีรอยสึกรอยกร่อนนะคะไม่มีรอยถลอกเลยนะตัวพวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะ มัลติฟังก์ชันนะคะมีให้ นะในส่วนของเครื่องเสียงนะคะตัวนี้จะได้เป็นเครื่องเสียง Pioneer นะเป็นหน้าจอระบบสัมผัส นะคะก็สามารถเชื่อมต่อนะคะ มือถือนะ ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะมีให้ครบเลยแล้วก็ในส่วนของ แอร์นะคะตัวนี้จะเป็นระบบแมนนวลนะคะมือปรับหมุน สำหรับในส่วนของเกียร์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะมีระบบ Sequential นะคะบวกลบนะใช้สำหรับเพิ่มอัตราการเร่งนะในส่วนของคอนโซลกลางนะเบรกมือนะคะแล้วก็ช่องสำหรับวางแก้วน้ำมีให้ นะแล้วก็พนักวางแขนนะเป็นช่องเก็บของเปิดขึ้นมาเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่นะตัวนี้ สำหรับในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะตัวนี้ก็มีช่องสำหรับเก็บของกระจุกกระจิกให้นะค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะ ตัวนี้ ช่องสำหรับวางแก้วน้ำคู่หน้านะมีให้ครบนะเดี๋ยวเราพาไปชมกันนะคะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหน้านะคะแล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหน้ากันค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะตัวโครงสร้างด้านหน้าฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะจากโรงงานเนี่ยอยู่ครบนะตัวหัวน็อตนะคะทั้งซ้ายและขวาไม่มีการขยับนะไม่มีรอยประแจไขเลยนะแก้มข้างนะทั้งสองด้านก็เช่นเดียวกันนะคันหน้าแผ่นเพจเดิมนะคะโรงงานยังอยู่นะรอยแต้มสีมาร์กจากโรงงานนะ ยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะสำหรับในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ เดิมๆแบบนี้นะคะไม่มีการดัดแปลงแก้ไขแน่นอนนะคะสีมาร์กโรงงานนะคะยังอยู่ครบเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะคันนี้นะเครื่องยนต์เดิมๆนะไม่มีการดัดแปลงนะสีมาร์กจากโรงงานนะคะยังอยู่ชัดเจนนะเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะคะบวกเทอร์โบแปรผันนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้ากันเลยทีเดียวนะคะถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะสำหรับในรถขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะคะที่เป็นรถเจ็ดที่นั่งขนาดนี้นะคะช่วยนะในการอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ไม่ได้อืดอย่างที่คิดนะลูกค้าท่านใดนะสนใจที่จะเข้ามาทดลองขับนะหรืออยากสอบถามข้อมูลนะคะเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์ต่างๆสามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ อั้มเพชรยนต์นะยินดีให้บริการนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะช่อง YouTube นะ อั้มรถมือสองมีนบุรีกันด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดรีวิวนะคะรถสวยๆนะของทางบริษัทเพชรยนต์นะแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ